ครับทุกท่านนะครับผมโกโก้พ่อมดน้อยสวัสดีชาวราศีมังกรคลิปนี้เป็นการอธิษฐานจากไพ่พยากรณ์นะครับดวงโชคลาภการเงินนะครับของชาวราศีมังกรประจำวันที่1ธันวาคม68นี้นะครับ1ธันวาตรงกับวันจันทร์นะครับวันจันทร์ขึ้น11ค่ำ ตัวเลขนำโชคและดวงการเงินนะครับงวดที่แล้ว16พฤศจิกายนนะครับตัวเลขนำโชคของผมโกโก้พ่อมดน้อยนะถอดไพ่พยากรณ์ออกมา6กับ5นะครับได้อย่างละ5ดาวส่งเข้าประกวด065กับ165มารัฐบาลไทย145นะครับแล้วก็1พฤศจิกายนถอดรหัสตัวเลขออกมาได้8กับ7ก็มา98กับ87ตรงๆเลยนะครับ2งวดแล้วหลายๆท่านบอกว่าโกโก้พ่อมดน้อยทำคลิปพยากรณ์เกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับการเงินกับโชคลาภให้หน่อยนะครับอันนี้คือเกี่ยวกับการเงินและโชคลาภโดยตรงนะครับ1ธันวาคมวันจันทร์ที่1ธันวาคมดวงการเงินและโชคลาภของชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรและก็ตัวเลขนำโชคในรอบที่2นะครับคือเลขอะไร3ใบนะครับนี่คือดวงการเงินโชคลาภของชาวราศีมังกรในวันที่1ธันวาคม นะครับ ดวงการเงินและโชคลาภของท่านได้แก่9ถ้วยนะครับเกือบเต็ม10เลยนะ9ถ้วยความสำเร็จเกือบ 90% เลยบางท่านนิมิตฝันโชคอะไรก็คือบวกขึ้นอย่างละ1แต้มนะขึ้น1ลง1ไอ้ตัวที่ชอบอาจจะไม่ใช่นะวิ่งไปข้างบนลงมาข้างล่างก็ได้5ถ้วยนะครับกลับด้วยนะ5 9ถ้วย5ถ้วยนะครับดวงทิศทางโชคลาภการเงินของท่านพึ่งตนเองนะครับ7เหรียญมาจากตัวท่านเองฝันเองนิมิตเองหรือคำนวณเองก็ได้7เหรียญ9 5 7 7เหรียญถือว่ายังไงก็จะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภการเงินค่อนข้างเด่นนะครับในวันที่1ธันวาคมนี้นะครับชาวราศีมังกรนะแต่ตัวที่ชอบอาจจะไม่ใช่เท่าไหร่นะครับบางท่านมีตัวเลขนำโชคแล้วนะ9ถ้วยนี่เกือบเต็ม10แล้วนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีนะครับแล้วตัวเลขนำโชคของท่านจากไพ่พยากรณ์นะครับ ขอ3ใบนี้นะครับมีตัวเลขอะไรบ้างเอ่ย1 2แล้วก็3 3ใบนี้นะครับตัวเลขนำโชคของชาวราศีมังกรประจำวันจันทร์ที่1ธันวาคม2568นี้เลขที่ออกได้แก่ ตืด4 2 8 4 2 8นะครับเสี่ยงทายมาตัวเลขของท่านได้428นะแล้วค่อยพบกันในคลิปถอดรหัสตัวเลขกับผมโกโก้พ่อมดน้อยอีกรอบหนึ่งนะครับคลิปนี้มาทำเป็นไกด์ไลน์นำทางสำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงทายลอตเตอรี่แอปเป๋าตังนะครับนี่คือตัวเลขนำโชคประจำ1ธันวาคมวันจันทร์ก็ตำแหน่งของเลข2อยู่แล้วนะวันจันทร์ก็คือลำดับที่2นะครับจันทร์ก็เป็น7ก็ได้นะครับ4 2 8ทิศทางการเงินของท่านค่อนข้างดีนะ 9ถ้วย 5ถ้วย แต่ว่าไอ้ตัวที่ชอบอาจจะไม่ใช่ แต่ว่ามีแนวโน้มบวกลบแต้มหนึ่งแล้วก็7เหรียญนะครับ ยังไงก็ได้เงิน 7 แสน 7 ล้านก็ได้ 7,000 ก็ได้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมาย สวัสดีครับ